กองทัพภาคที่ 3 ครับจัดงานวันสถาปนากองทัพภาคที่ 3 ครบรอบ 113 ปี ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกพลเอกปรีชาจันโอชาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในงานวันสถาปนากองทัพภาคที่ 3 ครบรอบ 113 ปีพร้อมด้วยพลโทสาธิตพิทรัตน์แม่ทัพภาคที่ 3 นายจักรินทร์เปลี่ยนวงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกรวมถึงส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระสุพรรณกัลยาที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์จากนั้นได้ร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับอดีตผู้บังคับบัญชาและกำลังพลที่ล่วงลับไปแล้ว กองทัพภาคที่ 3 ก่อกำเนิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปี 2445 เป็นกำลังรบหลักของกองทัพบกที่รับผิดชอบพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือด้วยเกียรติประวัติที่ยาวนานจากอดีตสู่ปัจจุบันครบรอบ 113 ปีแห่งการสถาปนาโดยมีพลโทสาธิตพิทรัตน์เป็นแม่ทัพภาคที่ 3 กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 มีภารกิจหลักที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพบกในการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์การปกป้องประเทศการรักษาความมั่นคงความสงบเรียบร้อยภายในและการกำกับดูแลชายแดนเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งจนถึงความสัมพันธ์อันดีของมิตรประเทศรวมถึงการปฏิบัติภารกิจต่อภัยคุกคามที่มิใช่สงครามเพื่อความมั่นคงภายในด้านต่างๆอาทิการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย